สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
อ๋อ แล้วหา แล้วหาว่ากินหมาก
ครับสวัสดีครับอาจารย์
เออสวัสดีไอ้น้อง
ครับ วันนี้ มาหาอาจารย์วัลลภนะครับ อยู่บางกลางห้าสิบเก้านะครับ
ตัวจริงเสียงจริงยังไม่ตาย
ใช่ยังอยู่ยังอยู่ครับนี่ อาจารย์ยังอยู่นะครับวันนี้มีแฟนคลับผมเนี่ย เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์วัลลภเยอะ ผมก็เลยต้อง มาหาอาจารย์เออก็เลยอยากสอบถามอาจารย์หน่อยว่า เริ่มแรกของอาจารย์เลยเนี่ยที่อาจารย์มาสักเนี่ย มาได้ยังไง ใครแนะนำหรือว่าอาจารย์อยากรู้อะไรเงี้ย
กูอยากรู้เอง
อยากรู้เองใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วแล้วใครเป็นอาจารย์ของอาจารย์วัลลภ ท่านท่านแรก
ก็คนแรกเลยหลวงพ่อธนูชาคาโลแล้วหลวงปู่อัพ ก็ต้องใส่
โอ้โห อาจารย์ธนูนี่เป็นพระหรือฆราวาสครับ
พระ
พระใช่ไหมฮะเอออยู่วัดไหนครับอาจารย์
วัดประชารังสรรค์
วัดประชารังสรรค์ใช่ไหมครับอืม
มรณภาพแล้ว
มรณภาพไปแล้ว ท่านท่านท่านเออท่านเกี่ยวกับสักหรือว่าเกี่ยวกับไอ้ลงอย่างอื่นครับ
ทุกรูปแบบ
อ๋อก็สองอาจารย์นี่คือ อาจารย์สักเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ลงของ
ไม่ได้สอนตาเขาไอ้นี่ไงเขาแบบ เขาเก่งพวกคาถาพวกจานเจิญอะไรอย่างเงี้ยดูมงดูหมออะไรว่ากันไป
ครับ
เก่ง
อืม แล้ว อะไรที่ทำให้อาจารย์อยากเรียนรู้อ่ะ อ่า
ทุกคนมันก็ต้องมี จุดเดินใช่ไหมล่ะ
ครับ
อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากลอง
ว่ามีจริงไหมใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
ตอนแรกสัมผัสแล้วมันก็เออใช่ ก็เลยชอบมา
อ่า
ศึกษามาเรื่อย
ตอนนั้นอาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
อุ้ยสามสิบสามสิบกว่า
สามสิบกว่าแต่ก็ยังไม่ได้เป็นอาจารย์
ยัง
ยังใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับอืม ศึกษาไปเรื่อยก่อน
ครับ แล้วนอกจากสองอ่าเดี๋ยวถามว่าอาจารย์ธนูก่อนนะอาอาจารย์ธนูนี่ ท่านสอนอะไรให้อาจารย์บ้าง
การการอ่านการเขียน
ขนาดการการเขียนนะครับ
ใช่
อืม
การเขียนนิดหน่อยเรามาเพิ่มเติมเอา
ครับผม
เขาแค่ หลวงพ่อเขาท่านแค่แนวทางให้เจาะให้เราก็เดินต่อไป
ครับ อืมและอ่าหลวงพ่ออัพอะครับ
หลวงพ่ออัพก็ครูพักรักจำไปเคยเคยไปสักให้ท่านไง เคยไปสักให้ท่านท่านอายุเยอะแล้วเลยไปสักสักให้ท่านท่านประสิทธิ์ที่เข็มให้อะไรให้ก็
ครับ
จำคาถาท่านมา
อืม
จำท่านครูพักรักจำ
ครับ อืม แล้วก็พอได้สองอาจารย์แล้วและอาจารย์วัลลภอ่ะ ได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่แถวไหน
โอ้ย เวลาย้ายไปหลายที่ แต่ไม่เคยพ้นวัดสักที
<laughs> แล้วที่แรกของอาจารย์อ่ะที่อาจารย์ย้ายแล้วเป็นเป็นอาจารย์เลยอ่ะหรือว่ายังไม่เป็น
เป็นแล้ว
เดี๋ยวผมลืมถามอาจารย์ไปตอนแรกที่อาจารย์ได้เรียนรู้จากอาจารย์ธนูกับเออหลวงพ่ออัพเนี่ยเดี๋ยวผมถามอาจารย์ตรงๆนะ
อยู่นี่
เวลาไปเกิดอย่างเนี้ยสายบู๊สายบุญอะไรเงี้ยแคล้วคลาดอาจารย์โดนปะ
มันก็มีมั่งประสบการณ์เนี่ยใช่ไหมล่ะ
อ่า
ทุกคนเนี่ย
อ่า อ่าเอาแบบเหตุการณ์ที่อาจารย์จำเลยอะ อันนี้แบบประทับใจเลย
นี่ไง
อาจารย์เล่าให้สิฟัง
ไปรับ ไปรับเมีย
ครับ
รถเก๋งรถเก๋งตัดหน้ากิ้งอย่างหมาเลย ไม่เข้ากระดูกหักหกซี่ ซี่โครง
ซี่โครงเลยใช่ป่ะตอนนั้นอาจารย์
ไม่หมอไม่ได้แดก
เหรอ อ๋อ แล้วตอนนั้นอาจารย์สักอะไรอยู่หรือว่าห้อยอะไรอยู่
ก็ให้หลวงปู่เนี่ยแหละให้หลวงปู่อัพเนี่ยแหละให้หลวงปู่อัพเนี่ย
แล้วฮะ อืม อ่าแล้วคราวนี้เข้าเรื่องนะแล้วคราวนี้ที่อาจารย์สักที่แรกเลยที่ไหน
ก็ที่วัดบางกลาง
วัดวัดบางกลางนะฮะ
เออ สักเราเป็นพระอยู่ สักอยู่หลายปีแล้วลาสิกขามาแล้วก็สักที่ หมู่บ้านสวนนนท์
ครับ แล้วเห็นพี่บอกมีวัดสแกด้วยเหรออาจารย์
มีระยะวัดสแก
วัดสแกนี่คือที่สุดท้ายของอาจารย์ที่ตอนอาจารย์เป็นพระป่ะ
ไม่ใช่ หลังเป็นพระเนี่ย
อ๋อหลังเป็นพระใช่ป่ะ
อืม
อืม
หลังวัดสแก แล้วก็มานี่สวด
ไอ้ตัวนี้ก็ห้าเก้า
บางกลางห้าเก้า
ห้าเก้านี่เขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนเขาเรียก
ก็ที่บางกลางห้าเก้าซอยเพิ่มสุข
ซอยอ๋อซอยความสุขใช่ป่ะอาจารย์
อืมซอยเพิ่มสุข
ก็คือได้เปิดเป็นแบบเต็มตัวใช่ป่ะอาจารย์
กลางห้าเก้า มันเปิดเต็มตัวตั้งนานแล้วล่ะ ก็เปิดมาเรื่อยๆแล้วกูอะ
อ๋อครับผมแล้วแล้วทำไมตอนที่อาอาอาจารย์บวชอ่ะ แล้วอาจารย์ได้ไปสักอ่ะแล้วอาจารย์ได้หาความรู้วิชาเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์เก่งๆไหม
ไม่ไม่มีแบบศึกษาเองเลย
ศึกษาเองเลยใช่ป่ะครับ
อืมศึกษาเอง
อืม แล้วแล้วส่วนใหญ่ลูกศิษย์ก็ ปากต่อปากหรือว่าไงอาจารย์
ปากต่อปากนะ
มาเอาเขามาหาอาจารย์
ใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนทำกับข้าวกับข้าวถ้าใครทำไม่อร่อยมันก็ไม่มีใครกินใช่ไหมล่ะทำอร่อยก็
<laughs>
ไปกินบ่อย
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่มันก็ไม่ต่างกันหรอกใช่ไหมล่ะ
ครับใช่ใช่เออ
ไปกินข้าวแกงเลยว่าไม่อร่อยเว้ยไปกินเจ้าอื่นเนี่ยเออเจ้าอื่นถูกปากก็กินกันนานหน่อยมันธรรมชาติ
ครับ เออใช่ใช่
วัฏจักร
เออโอ้โหอาจารย์พูดโดด
ใช่ปะล่ะ
ครับ แล้วก็
ไม่ใช่มันจะมาสักต่อเราคนเดียวคนเดียวมันก็ ก็ไม่มันก็ไม่มันมันก็ต้องไปหาหลายอาจารย์กันบ้างคนเรา
อืม
ใช่ปะล่ะ
ครับผม แล้วเดี๋ยวสิทธิ์ถามอาจารย์มั่ง ช่วงในยุคของอาจารย์เนี่ย อาอาจารย์น่ะเคยไปสักของอาจารย์อะไรที่ดังดังในตัวปะ
มีอาจารย์หนูกันภัยไง
อาจารย์หนูใช่ไหม
เอออาจารย์หนูกันภัย
อืม องค์เดียวเลยเหรอ
คนเดียวตอนแรกสักขึ้นขึ้นเก้ายอดอาจารย์หนูน่ะ
คนเดียวเลยเหรอฮะ ครับ
นั่นแหละเริ่มแรกเลยอาจารย์หนูกันภัยนั่นแหละ ท่านสักให้
อ๋อท่านสักให้แต่อาจารย์ยังไม่ได้เป็นอาจารย์
ยัง
อ๋อแบบ
ยังเป็นผู้ถูกสักอยู่
อ๋อ
เป็นผู้เจ็บ
อ๋อ
ตอนนี้ดูเขาเจ็บ
<laughs> เอออาจารย์พุทโธไป อ๋อ ก็เก้ายอดแล้วก็ อาจารย์หนูองค์เดียวเลย
เก้ายอดตัวเก้าเว้ยหลายอย่างเหมือนกันอ่ะห้าหกอย่าง
ครับผม แล้วแล้วก็เปลี่ยนไหมเออมีได้ไปหาอาจารย์นู้นอาจารย์นี้
ก็มีไม่มีไม่มีก็มีหลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อธนูเลยล่ะจานให้
ครับผม
หลวงพ่อธนูท่านจานให้
อืมจานนี่หมายถึงจาน
จานอักขระ
อะไร อัคระ
ที่หลัง
อ๋ออ๋ออ๋อที่หลังให้เลยเหรอฮะ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป